คุณผู้ชมครับ คุณเคยดูหนังเรื่อง Scream ไหมครับ หนังที่มีฆาตกรใส่หน้ากาก Ghostface ไล่ฆ่าคน ตอนนี้มันกลายเป็นเกมตรงหน้านี่แหละครับ นี่คือเกมอินดี้นะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง Scream ครับ ฆาตกรที่ไล่ฆ่าคนภายใต้หน้ากากอันสุดแสนจะน่ากลัว บอกไว้ก่อนว่านี่คือ demo นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะสยองขวัญเหมือนตอนที่ดูหนังหรือเปล่า ติดตามให้ดีครับ มีโหมดฆาตกรด้วย แต่ยังพัฒนาไม่เสร็จ ที่นี่คือ Woodsboro ซี เอ นะครับ
Who could it be?
อ่า นี่คือตัวละครของเราครับ
If it's late at night and your phone rings, entertain the call. Don't do anything.
มีเพลง ด้วย
My inquisitive mind wants to know you better, and you sound cute.
สงสัย ฉันต้องรีบไปแล้วเพลงนี้จะทำให้กูโดน
Is your boyfriend there? Speaking of me, play my game or I out of reality.
ลิขสิทธิ์หรือเปล่าต้องพูดเยอะๆเข้าไว้
I'm gonna ask you questions and get them wrong.
เพื่อกลบเพลงให้ หมดเจนนี่บอกว่าแฟนฉันกำลังรอฉันอยู่ที่สระว่ายน้ำ
You get scared. Only the killer at Halloween.
ฉันตื่นเต้นจัง
Michael Myers, well done.
เลยอ่ะโย่
It's straight up done.
อ้ออย่าโดน
You should know you chopped the second one.
ลิขสิทธิ์ก็พอต้องรีบร้องกลบไว้
You stupid little bitch.
เยอะก่อนทุกคนต้องเข้าใจ ว่าทำไมพี่นัทต้องพูดตลอด เพราะว่าไม่อยากจะโดนลิขสิทธิ์เพลง ต้องรีบเดิน ต้องรีบพูดไปให้ไกลเลยทำไมมึงไม่วิ่ง ระหว่างที่เรากำลังเดินไปนั่น เราเห็นสายตาประหลาดกำลังจับจ้องเราจากข้างบ้านหลังนั้น ฉันว่าฉันเห็นใครบางคนนะ ด้วยความสงสัยใคร่รู้เจนนี่ จึงเดินไปดูครับ คือถ้าเป็นชีวิตจริงคงไม่เดินไปดูนะ ก็แค่แบบหันไปดูก็พอละ แต่คือกูสงสัยไง ไม่มีใครนี่นา สงสัยฉันจะตาฝาดไปอ่ะ อืม ฉันรีบไปหาแฟนฉันดีกว่า เพราะว่าเขารอฉันอยู่ที่สระว่ายน้ำอ่ะ หรือว่าแม่งแอบนั่งอยู่ในรถคันนี้วะ เป็นไปได้ปะวะ ฆาตกรแม่งชอบซ่อน แม่งชอบแอบตามเราไง ฮะ โทษนะคะ เมื่อกี้มี โทษนะคะ เมื่อกี้มีคนแอบดูตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ ด้วยความสงสัยใคร่รู้ เธอจึงเดินซอกแซกไปทั่ว ทำตัวเป็น stalker ซะเอง โอเค เราเล่นตามบทดีกว่า เล่นเป็นเจนนี่ผู้ใส่ซื่อ น้องเจนนี่ ตัดสินใจเดินขึ้นรถเพื่อจะไปหาผัวที่สระว่ายน้ำ ใครแอบมองเราหรือเปล่านะ เอาละครับ
Hmm.
Who could it scream?
อ้อเอาอีกแล้วมึงเปิดเพลงถึงสองรอบสงสัยกูจะโดนลิขสิทธิ์ไม่ผิดแน่วันนี้คงไม่รอดแน่ยังไงต้องโดนแน่ติดเหลืองแน่ Scream ครับผม Scream สร้างจากตัวละครที่ถูกสร้างโดยเควิน วิลเลียมสันนะครับ ก็คือเอาเอาเนื้อเรื่องจากเกมมาสร้าง ที่จอดรถของสระว่ายน้ำ pool parking มาถึงก็เป็นตอนกลางคืนซะแล้ว บรรยากาศวังเวงวิเวกวิเวงโหวง ลานจอดรถแห่งนี้ ใหญ่จังเลย จอห์นหายไปไหนเนี่ย Where the hell is he อ่ะ ฉันรู้นะว่าเขาอยากจะเซอร์ไพรส์ฉันที่สระว่ายน้ำถ้าหากว่าเขาอยู่ข้างใน ประตูสระว่ายน้ำก็ต้องเปิดอยู่แน่นอนเนี่ย ไปหาจอห์นกันดีกว่าพ่อหนุ่มคนนั้นคงอยากจะให้ฉันเห็นเรือนร่างซิกแพคของเขาในสระว่ายน้ำสินะ สงสัยคืนนี้ น่าจะมีเรื่องดีๆในสระแล้วล่ะ ต้องเข้าใจนะครับหนัง horror ส่วนใหญ่ของฝรั่งเนี่ยมักจะมาพร้อมกับ sex scene sex and horror มักจะตายตอนที่แก้ผ้าตายตอนที่กำลังจะมีอะไรกันเสมอมันเป็นซีนหนึ่งของ เหมือนเป็น culture ของหนังผีไปแล้วที่ต้องมีซีนเซ็กซี่ก่อนตาย และนี่อาจจะเป็นซีนนั้น เจนนี่กับจอห์น เจนนี่ตัดสินใจ เข้าไปที่สระว่ายน้ำนั่น นี่ไง คืนนี้จอห์นต้องเป็นของฉัน จอห์นบอกเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะรอฉันตรงนี้ <laughs> ผู้หญิงบอกว่าจอห์นต้องเป็นของฉันนะ นี่กูหิวขนาดนี้เลยเนี่ย เพลงเร้าอารมณ์มาก ตอนที่เขาทำแบบนั้นเขาทำให้ฉันรู้สึกหงี่ขึ้นมา เอ่อ นี่ฮะสระว่ายน้ำ คืนนี้จะได้กันในสระแล้ววะ งานเนี้ย ได้เสียวะ แต่ว่าเกมบอกให้เราเดินมาที่ห้องแต่งตัว เอ้า นั่นมันคราบเลือด เกิดอะไรขึ้นน่ะ จอห์น นี่มันเรื่องล้อเล่นอะไรอ่ะ โทรศัพท์ดังครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์ที่ไหนดังอ่ะ มึงควรจะวิ่งนะเจนนี่ไม่ใช่เดินแบบนี้ โทรศัพท์อยู่ไหนวะครูก็ยิ่งซื่อบื้ออยู่ด้วยเหมือนดังมาจากห้องน้ำเลยอะ ทางขวาเนี่ย เชี่ยเข้าไม่ได้ด้วย รอก่อนนะมึงอย่าเพิ่งวางสาย คือกูหาไม่เจอไง แถวนี้ปะวะ อ้าวโทรศัพท์หายไปแล้ว เสียงเงียบไปแล้ว โอ้ยังดังอยู่ผมว่ามาจากสระว่ายน้ำแน่เลยครับ เพราะว่าเราหาในนี้ไม่มีอ่ะ มีคราบเลือดนี่จอนกำลังล้อเล่นอะไรกับฉันเนี่ย เสียงโทรศัพท์ อย่างนั้นเหรอ ที่ไหนอ่ะ ห้องนี้เหรอ แถวนี้แหละครับ แล้วมีสองสระด้วยนะ อย่าบอกว่าอยู่ในน้ำนะ แถวนี้ครับ ตู้โทรศัพท์ตรงนี้ครับ
Did you miss me?
คิดถึงฉันไหม มีเสียงคนหื่นโทรมา คิดถึงฉันไหมไม่ จอห์นเอาจริงๆสิฉันกลัวแล้วนะ เลิกเล่นแบบนี้ได้แล้วอ่ะฉันอยากกลับบ้านอ่ะ กูกลับบ้านแล้ว นี่มันก็ดึกแล้วด้วยอ่ะ เล่นแบบนี้ใครจะชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะ กลับบ้านดีกว่า Exit อยู่นั่นน่ะ จะไปตรง Exit อ่ะ ช่วยด้วย อีจอน อีออกไม่ได้ด้วยแม่งทางไหนวะ หายแล้ว ออกทางไหนนี่มันห้องแต่งตัว นี่ก็ห้องแต่งตัว แต่ว่าทางออกอยู่ทางนี้แหละครับ อะไรอย่าทำเสียงอึกกระทึกคึกโครม ไปดีกว่า อ้าวยี่นี่สเตเดียมนั่งดูอีก ออกตรงไหนออกตรงนี้หรือเปล่านะประตูนี้หรือเปล่านะ เอาเหี้ยห้องน้ำหมดเลย ออกทางไหนวะ ก็ฝั่งนู้นแม่งเป็นห้องแต่งตัวหมดเลยนี่ กลัวแล้วนะ เอาใหม่ดูทางดีๆสิ คือฝั่งนี้เป็นห้องแต่งตัวจอนที่มีเลือดนะฝั่งซ้าย ไอ้เหี้ ไม่ ต้องหาทางออกจากที่นี่ ออกไม่ได้ โอ้ยแม่งตามหลังกูมา โอ้โห โอ้ my god where the hell I'm going วะเนี่ย วิ่งรอบสระกันก่อน Juke Master ไอ้เชี่ย ฮันนาฉลาดด้วย มาดิ นะ ดูมัน เจ้าเล่ห์แสนกลอ่ะดูมัน ไอ้เหี้ยกวนตีนสัตว์ มา มาทางนี้ เจ้าเล่ห์แสนกลแสนซนจริงๆดูมันดิมันฉลาดอ่ะ กูไม่รอดแน่ถ้ากูวิ่งเลนนี้ เจ้าเล่ห์แสนซน มันตามเรามาแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อีฆาตกรนี่มันฉลาดกว่าที่คิด เอามึงมาให้ถึงตัวกูเลยมา
Run.
อึ๊บ Oh no! Oh shit! ออกทางไหน โอ้ใกล้มากครับ โอ้ไม่ โอ้ใกล้มาก Where is the exit from here? ไม่นะโอ้ แล้วกูจะรอดได้ยังไงวะมันไม่มีทางออกอ่ะ เอ้าเหี้ยให้วิ่งใหม่อีก ฉันต้องหากุญแจให้เจอ กุญแจอะไรกุญแจทางออกอะนะ กุญแจทางออกอยู่ไหน ห้องน้ำใช่ไหมกูว่าแม่งเป็นทางเดียวแหละ จริงแม่งต้องอยู่ในห้องน้ำเว้ย อะไรก็ช่าง ในฐานะ Juke Master ตันนะเนี่ย กุญแจอยู่ไหนวะ แม่งดักรอกูข้างล่างแล้วทรงนี้ ยังไงก็ตาย เฮ้ยเฮ้ยหายไปแล้วเว้ย นั่นไง เจอกุญแจแล้ว ซ้ายว่างขวาว่างทางเคลียร์ผีติดบั๊กเรารีบวิ่งออก โอ้ย ออกมามึงยังมีสายอีกแล้วเนี่ย นั่นไม่ใช่จอห์นเนี่ย มิสเตอร์เครวิน was here ครับ จอห์นอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้ที่ไปจากที่นี่ดีกว่า ที่มึงออกมาเนี่ยมึงออกมาข้างนอก สระว่ายน้ำข้างนอกแต่มันไม่ใช่ทางออก เอ๊ะหรือใช่ จอห์น shit คนที่กูเกือบจะได้เสียวันนี้ตายซะแล้ว ออกครับ ทิ้งแม่งไว้นี่แหละ กูต้องเอาชีวิตรอดก่อน ฉันต้องการรถทำไมมึงไม่วิ่งไปที่รถล่ะ นี่ไงรถ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย โอ้โห ฉันต้องหาที่ซ่อนแถวๆนี้ ถ้าเป็นกูกูจะไปซ่อนที่ไหนวะเนี่ย ฉันต้องไปซ่อนหลังบ้านเหล่านี้สักหลังหนึ่ง ไม่ได้อย่า บ้านหลังสีเหลืองนั่นนะวะ โอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วกูตายแน่เลย ฉันต้องซ่อน โอ้โหตามมาแบบว่า เฮ้ยหลังบ้านนี้สักหลังหนึ่ง <laughs> แล้วแม่งวิ่งฆ่าแบบโจ่งแจ้งมากก็คือไม่มีใครช่วยกูเลย หลังบ้านสักหลังเหรอ ทั้งหมู่บ้านเนี้ย หลังนั้นไม่ใหญ่โคตร เหมาะจะเป็นหนังฆาตกรรมสุดๆ แม่งต้องหลังนี้แล้วล่ะ คือถ้าไม่มีกูก็ตาย ไม่ว่ะ ช่วยด้วย ฆาตกรแม่งตามไม่หยุดเลย ตามเก่งจริงเว้ย แต่บ้านหลังเมื่อกี้เป็นบ้านหลังเดียวที่มีรูดำนะ ไอ้เหี้ยเออ ไกลมาก โอ้ไม่นะ เอาจริงนะ วิ่งแบบนี้กูตายไปแล้ว กูเหนื่อยก่อน อีฆาตกรก็ไม่เหนื่อยเลย เฮ้ย ได้เหรอ เขาหายไปไหนแล้วอะ เขาไปไหน ฉันซ่อนตรงนี้ได้เหรอเนี่ย เขาไปแล้ว นั่นอะไรอะ ชักกี้ ไอ้ชักกี้มาฆ่าฆาตกร Scream ไปแล้ว นั่นมันอะไรอะ ชักกี้ครับ ต้มยำ ต้มยำหนังผี จบลงตรงนี้แบบหักมุม กูต้องกลายเป็นเมียชักกี้อย่างแน่นอน นี่คือเสียงหัวเราะของชักกี้ เฮ้ยจริงเกมทำดีมากนะ คือเพียงแต่ว่า โอ้มันน่าจะฉลาดแล้วก็หลบซ่อนแล้วแบบดักฆ่าเราเงี้ยจะเสียวมากเลยครับ อันนี้มันวิ่งตามตลอดเนี่ย แต่ก็วิ่งตามก็น่ากลัวอยู่แหละ แต่ก็นั่นแหละฮะ จบลงมาแล้วสำหรับเกม Scream นะครับ เป็นเกมสั้นๆ ที่ล้อเลียนบรรยากาศจากภาพยนตร์ ก็ก็ได้อารมณ์อยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็รอติดตามว่าจะมีเกมอะไรมาเล่นให้ดูอีก วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ อย่าไปทำอะไรกันที่สระว่ายน้ำนะครับ มันไม่ดีนะฮะ มันเลอะ